มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญออกพรรษาประจำหมู่บ้านของปุ๋ยนะคะทุกคน เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเนาะจ้า ทุกคนในหมู่บ้านนะคะก็สิมารวมโตกันที่วัดเนาะค่ะ สำหรับกิจกรรมมื้อนี้ก็จะเป็นการแขวนธุงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อแรกเนาะจ้า ก็จะเป็นมื้อที่เขาห่อข้าวต้มห่อขนมเพื่อที่จะเอามาแขวนธุงแบบนี้เลยเนาะค่ะ แต่สำหรับบ้านปุ๋ยมื้อนี้ก็คือบ่ได้ห่อข้าวต้มห่อขนมเด้อจ้า ใส่เป็นขนมเจ๊กเอาเนาะจ้าพี่น้อง ก็เนื่องจากว่ามื้อนี้บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะทุกคน ก็เลยบ่ได้ห่อขนมข้าวต้มนะคะ ซื้อขนมเจ๊กเอาก็ง่ายไปอีกแบบค่ะทุกคน แต่จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ปุ๋ยใส่ขนมเจ๊กนะคะ ปกติก็จะห่อขนมมาใส่นำเพิ่นตลอดค่ะ บรรยากาศในการไปวัดมื้อนี้ก็สิเป็นประมาณนี้แหละนะคะทุกคน คึกคักคึกคื้นดีคักอีหลีค่ะ พอกลับจากวัดแล้วค่ะทุกคน เวลาประมาณ 4 โมงแลงเนาะจ้า ก็เป็นเวลาที่ปุ๋ยต้องเฮ็ดกับข้าวให้คุณสามีละเด้อค่ะ เมนูกับข้าวมื้อนี้ก็จะเฮ็ดง่ายๆเนาะจ้า ก็ผัดกะเพราเนื้อนะคะทุกคน พ่อใหญ่กี้ลาวกินเป็นอยู่แค่บ่กี่อย่างเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยเฮ็ดเป็นแค่บ่กี่อย่างคือกันค่ะ มื้อนี้ลูกชายก็บังคับให้แม่เฮ็ดว่าวให้เนาะค่ะ ปุ๋ยก็เฮ็ดเป็นตั้งแต่ว่าวอีโกบนี่แหละค่ะทุกคน มีผู้ใดเคยเล่นบ่คะ ตอนเด็กน้อยนี่ปุ๋ยเฮ็ดเล่นเป็นประจำเลยค่ะ เฮ็ดง่ายนะคะทุกคน แล้วก็บ่ต้องใช้วัตถุดิบหลายเนาะค่ะ ใช้แค่กระดาษสมุดก็สามารถเฮ็ดได้แล้ว ว่าตั้งแต่ได้อยู่นานี่ก็คือย่างเข้าสวนมื้อละ 3-4 รอบอีหลีนะคะทุกคน รอบแรกก็คือมาฮอดนานี่ก็คือย่างเข้าไปเบิ่งบักอึก่อนเลยจ้าพี่น้อง มีความรู้สึกว่าเอ็นดูหน่วยบักอึคักจ้าพี่น้องคะ จ่อมันหน่วยท่ออีโปรตีนนี่จ้า จ่อหมากน้อยๆหนึ่งเด้ค่ะทุกคน มันสิใหญ่พอให้ได้กินอยู่บ่คะนี่ ก็อย่างที่ปุ๋ยบอกนะคะ ว่าปุ๋ยตั้งใจจะเอาขึ้นค้างให้ได้ค่ะทุกคน ปุ๋ยก็ต้องตัดใบมันออกนำเรื่อยๆเนาะค่ะ ปุ๋ยก็บ่ฮู้ว่าปุ๋ยเฮ็ดถูกวิธีบ่เด้อจ้าทุกคนค่ะ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกปุ๋ยนำนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ตะเว็นใกล้สิค่ำแฮงแล้วค่ะทุกคน สามีบอกว่าสามีจะเดินทางไปกรุงเทพฯเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาหาเบิ่งบักหุ่งก่อนจ้าพี่น้อง กกบักหุ่งก็หลายต้นอยู่เนาะค่ะทุกคน แต่ว่ามันบ่ทันได้แก่นะคะ อันนี้ก็หน่วยใหญ่ซื่อๆค่ะ บ่ทันแก่คือกันนะคะทุกคน หัวแต่เป็นเนาะจ้า ก็เลยบ่ทันอยากเก็บนะคะ สิเก็บไปฝากแม่ย่าอยู่กรุงเทพฯเนาะจ้า แม่ย่ามักกินตำบักหุ่งแฮงๆนะคะทุกคน แต่ว่าบักหุ่งที่แม่ย่ามักตำก็คือบักหุ่งเหิมเนาะจ้า ซึ่งมันบ่ทันเหิมนะคะทุกคน อันนี้ก็อ่อนเนาะจ้า ก็สิเก็บไปให้หน่วยหนึ่งนะคะ หน่วยอ่อนบัดเทื่อลาวอยากตำเนาะจ้า ส่วนหน่วยนี้คิดว่าแก่ที่สุดแล้วจ้า เพราะว่าเห็นดากมันเริ่มซอดแบบนี้เนาะจ้าทุกคน ก็เลยว่าจะเก็บไปให้ลาวบ่มเอานะคะ เดี๋ยวรอให้บักหุ่งเริ่มแก่จัดกว่านี้เนาะจ้า เดี๋ยวปุ๋ยจั่งสิเก็บส่งไปให้ใหม่เด้อค่ะ ส่วนบักอึค่ะทุกคนก็บ่ทันได้แก่ บ่ทันได้เป็นหลายเนาะจ้าทุกคน หน่วยนี้ออกก่อนหมู่นะคะ ก็เลยสิมาเก็บไปให้แม่ย่าค่ะ หน่วยบักอึก็เป็นตาออนซอน ออนซอนจ้ะพี่น้องค่ะ หน่วยเท่ากำปั้นนี่เนาะจ้า เป็นตาเอ็นดูคัก หน่วยบักอึเฮาก็เป็นตาฮักเป็นตาแพงแฮงอีหลีค่ะทุกคน ก็เก็บไปให้แม่ย่าหน่วยหนึ่งนะคะ ปุ๋ยเชื่อว่าเดือนหน้าค่ะ เฮาสิมีบักอึ มีบักบวบ มีแบบว่าของฝากหลายกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มทยอยปลูกเรื่อยๆเลยเนาะค่ะ สามีบอกว่าเก็บไปก็จักลาวสิกินได้หรือบ่เนาะจ้า เพราะว่าแม่ย่าก็เฒ่าแฮงแล้วเนาะจ้า แข้วก็บ่ค่อยมีแล้วนะคะทุกคน ก็สิต้นลาวอยู่นะคะ แต่ว่าก็ด้วยความคิดฮอดเนาะจ้า ฝากเล็กๆน้อยๆก็ขอให้ได้ฝากเนาะจ้ะทุกคน ปุ๋ยละคิดฮอดลาวแฮงนะคะ ช่วงปีที่แล้วแม่ย่ามาอยู่นำเนาะจ้ะ ลูกใภ้ก็เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งนะคะทุกคน ก็จักสิพาแม่ย่ากินหยังเนาะจ้ะ จำได้แค่ว่าแม่ย่ามักกินตำบักหุ่งเนาะจ้ะ แล้วก็มักกินแกงจืดยอดตำลึงนะคะ ต้นตำลึงปุ๋ยก็บ่ทันได้ไปหามาปลูกไว้อยู่จ้ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ปุ๋ยก็จะพยายามปลูกผักสวนครัวให้มันมีครบเบิดซุอย่างเนาะจ้ะ ทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ อันใดบ่มีก็หามาปลูกเนาะจ้ะ จะพยายามปลูกผักสวนครัวที่คนในครอบครัวเฮามักกินนะคะ ปลูกอย่างละนิดละหน่อยเนาะจ้ะ เหลือเก็บเหลือกินก็แบ่งให้พี่น้องเฮากินนำนะคะ เก็บภาพบรรยากาศในสวนมาให้ทุกคนได้เบิ่งส่ำนี้ละเด้อจ้ะทุกคนค่ะ บักเขือส้มก็มีอยู่สามต้นนี่ล่ะจ้า กำลังใหญ่เลยนะคะ